เอาสิครับหลายทีมรองงาบไปกินแล้วสำหรับลูก้าโมดริชนะครับ ซาอุดิอาระเบียจ้องเป็นมาเลยตอนนี้มีรายงานบอกว่าเอเย่นต์ของโมดริชไม่ปิดตายโมดริชครับที่จะอำลาเรอัลมาดริดในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้มาตามกันหน่อยล่าสุดบอลคากูสครับเอเย่นต์ของลูก้าโมดริชครับเปิดเผยกว้างเลยบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่ลูกค้าของเขาจะย้ายออกจากเรอัลมาดริดเมื่อตลาดซื้อขายเดือนมกราคมเปิดทำการ มิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชียคนนี้ตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าจะย้ายออกจากเรอัลมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเมื่อสัญญาของเขากำลังจะหมดลงครับแต่สุดท้ายก็ได้ต่อสัญญาเพิ่มออกไปอีก1ปี ดาวเตะวัย 38 ปีอย่างโมดริชลงเล่นให้กับมาดริดไป 15 นัดในฤดูกาลนี้นะครับแต่เขาได้ลงเป็นตัวจริงแค่ 6 เกมเท่านั้น โมดริชเนี่ยเคยยอมรับว่าไม่พอใจกับบทบาทที่ต้องนั่งตบยุงข้างสนามเป็นส่วนใหญ่ท่ามกลางข่าวลืออาจจะย้ายออกจากทีมและจะไปเล่นในซาอุดิอาระเบียเดือนมกราคมนี้ด้วยเรามาฟังสิ่งที่กูสกับเอเย่นต์ของโมดริชเปิดใจกับช็อตนะเขาบอกว่า สโมสรจากซาอุดิอาระเบียนะเหรอมีความสนใจในตัวโมดริชเมื่อช่วงซัมเมอร์ผู้เล่นได้รับข้อเสนอมากมายปัจจุบันโมดริชกำลังคิดเกี่ยวกับเรอัลมาดริดเท่านั้นแต่ไอเดียที่เขาจะย้ายไปเล่นในซาอุดิโปรลีกนั้นเป็นไปได้หากข้อเสนอเหมาะสม ผมไม่อยากพูดถึงตอนนี้การย้ายออกของเขามันยังมีเวลาอีกนานจนกว่าจะถึงช่วงหน้าหนาวแล้วก็สิ้นปีผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วในวัยเดียวกับผมเนี่ยผมไม่สามารถวางแผนอะไรได้ล่วงหน้าเลยคุณต้องโฟกัสไปทีละเกมและเราจะดูว่าอนาคตจะเป็นยังไงอันนี้คือสิ่งที่เอเจนต์ของเขาได้พูดไว้นะครับแม้กระทั่งทีมอย่างดินาโมซาเกร็บอดีตต้นสังกัดของเขาเองก็เป็นอีกสโมสรที่มีข่าวว่าสนใจอยากจะเซ็นสัญญากับโมดริชหลังจากเคยเล่นที่นั่นระหว่างปี 2003 ถึง 2008 นะครับทั้งนี้ครับโมดริชลงเล่นให้เรอัลมาดริดไปแล้ว 503 นัดรวมทุกรายการทำได้ 37 ประตูและ 78 แอสซิสต์ตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี 2012 สำหรับลูก้าโมดริชนะครับ นั่นเลยครับก็ต้องมาตามอนาคตกันว่าหลังจากนี้ไปจะเป็นยังไงหลายทีมจับจ้องหลายทีมให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยสำหรับลูก้าโมดริชนะครับโอ้โห อนาคตเริ่มไม่แน่นอนในดินซานติอาโกเบอร์นาเบลนะครับจะย้ายดีหรือเปล่าทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของลูก้าโมดริชก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม